ลำดับต่อไปนะครับเป็นการวางพานพุ่ม ถวายความเคารพพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีแถวตรง
ข้าพระพุทธเจ้าพันเอกอัครสิทธิ์ ปกิรตา รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 25 พร้อมด้วยข้าราชการและประชาชน มีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ แห่งใต้ความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม จนเป็นที่ประจักษ์อยู่ในดวงใจของเหล่าประสบนิกรชาวไทยเสมอมา และดังถึงภาระหน้าที่ต่อสังคมและประเทศชาติ รวมถึงพระราชทานโครงการทหารพันธุ์ดีบุญแผ่ไพศาลและสถิตสถาพรเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงข้าพุทธเจ้า และปวงชนชาวไทย
เวลาครับประธานเดินทางมาถึงครับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรงหน้า ประหยัด ไว้หยัด
ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้าพันเอกอัครสิทธิ์ปฏิรตา รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 25 พร้อมด้วยข้าราชการและประชาชน มีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมชุมนุมอย่างพร้อมเพรียงกัน เพื่อแสดงความจงรักภักดี
ขออนุญาตบันทึกภาพครับ1 2 3ครับหนึ่งภาพครับ1 2 3
นางสมจิตตอเฉลียงครับ
2 3ครับ ภาพครับ1 2 3ครับ1 2 3ครับ1 2 3ครับ
ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านตำบลเฉลียง
2 3ครับครับเรียบร้อยภาพครับ1 2 3 ครับ
ครับ มาเลยมาเลยครับมุสลิมนะครับโรงเรียนจิตพร
ครับเรียบร้อยภาพครับ 1 2 3 ครับ ครับ1 2 3ครับ
ตามสบายเลยค่ะทีนี้ เป็นต้นไม้ด้วย ไม่มาตอนแรกอ่ะ
ความสวยงามครับ
พลังเข้มแข็งนะ